ก็สำหรับคนที่เล่นเปิดขาย sell นะครับในอาทิตย์นี้มี 2 วิธีด้วยกัน สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เวลาอัดคลิปตอนที่เวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เราก็มาทำรายการกันในวันอาทิตย์นะ เพื่อที่ว่าคลิปนี้นะครับสามารถใช้อ้างอิงประกอบการลงทุนทองคำได้ครับ ในช่วงของวันที่ 20 จนถึง 22 พฤศจิกายน 2566 นะครับ คลิปดีๆครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่ เพิ่งมาฟังนะครับ รายการนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นแต่ละอาทิตย์นะครับ แล้วก็วางแผนซื้อขายทองคำให้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ของผมนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมแล้วกันนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็คงเห็นแล้วแหละว่าราคาทองคำนะครับ มันก็ปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปทำจุดสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคา 1,993 เหรียญนะครับ ก่อนจะมีการย่อตัวลงมา แล้วก็ปิดตลาดเนี่ยได้ที่ราคา 1,980 เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทนะครับที่ 35.12 บาทต่อดอลลาร์ต่อดอลลาร์นะครับ ซึ่งไอ้ 35.12 นี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นค่าเงินบาทที่แข็งค่าพอสมควรนะครับ เห็นได้จากราคาทองไทยนะครับ ไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนไกลเลยนะครับ ไม่ว่า ราคา gold spot ในตลาดโลกมันจะปรับตัวขึ้น หรือจะปรับตัวลงนะครับ ราคาทองไทยยังคงอยู่แบบนิ่งๆนะครับ ไม่ได้เคลื่อนไหวแบบหวือหวานะครับ เพราะราคาทองคำแท่งออนไลน์ก็จุด5นะครับ ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่กรอบราคา 32,850 จนถึง 32,950 บาทต่อบาททองนะครับ อ่ะทีนี้ ไอ้คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงของวันที่ 20 ถึง 22 พฤศจิกายน 66 ครับ ก็จะมีดังนี้ ภาพรวมก่อนนะครับ ทองคำนะครับ ในเรื่องของ gold spot นะ ภาพรวมนะครับ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ แต่ว่าเป็นเทรนขาลงระยะยาวนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนนะครับ ขาลงระยะกลางนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,950 เหรียญนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับ อยู่ที่ราคา 2,010 เหรียญนะครับ นั่นก็แปลว่าในอาทิตย์หน้านี้ครับ กรอบทองคำนะครับ จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบราคา 1,950 จนถึง 2010 นะครับ ตอนนี้กรอบก็เริ่มแคบลงแล้วนะครับ จากเดิมที่กรอบกว้างๆ 90 เหรียญ 100 เหรียญนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 60 เหรียญแล้วนะครับ จุดเข้าซื้อ buy นะครับหรือว่าท่านที่ติดดอยอยู่นะครับหรือว่าท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเลยครับไม้แรกนะครับที่ราคา 1,982 เหรียญ ทะลุไปได้รอปิดกำไรครับที่ราคา 1,986 จนถึง 1,988 ไม้ที่2ครับตั้งซื้อไว้ที่ 1986 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1992 จนถึง 1994 ไม้ที่3ครับ ตั้งซื้อไว้ที่ราคา 1992 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1998 จนถึง 2,000 ถ้วนนะครับไม้ที่4ครับตั้งซื้อไว้ที่ราคา 1998 นะครับทะลุขึ้นไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2005 จนถึง 2007 แล้วก็ไม้ที่5ครับตั้งซื้อไว้ที่ราคา 2005 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2010 จนถึง 2015 ได้เลยนะครับ ใครรอซื้อของถูกครับรอทองคำย่อตัวลงมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าซื้อ buy นะครับหรือว่าจะตั้งเปิดซื้อ buy limit รอไว้ก็ได้นะครับที่ราคา 1974 1967 1960 แล้วก็ 1952 นะครับถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 1950 ได้เมื่อไหร่นะครับให้หยุดการเปิดซื้อ buy ทันทีนะครับ แต่ มีอยู่จุดหนึ่งครับนะก็ควรระวังเอาไว้เหมือนกันนะครับก็คือด่านราคา 1,978 เหรียญนะครับจุดนี้นะครับ 1978 เนี่ยอาจจะเป็นจุดพลิกเกม ของทองคำนะครับ เมื่อมันหลุดลงมาได้นะครับ 1978 เนี่ยถ้าหลุดลงมาได้นะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลลงต่อยาวๆนะครับมาป้วนเปี้ยนเนี่ยได้ถึงกรอบราคา 1950 จนถึง 1955 ได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ติดดอยอยู่นะครับแล้วบังเอิญทองคำเนี่ยนะครับหลุดต่ำกว่า 1978 ได้นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ท่านอาจจะใช้พิจารณาในการตัดขาดทุนหรือว่า stop loss ก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีเงินในพอร์ตไม่พอนะครับส่วนใครที่มีเงินในพอร์ตพอจะถือรอก็ตามใจนะครับไม่เป็นไร ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่ต้องการเปิดขาย sell กันบ้างนะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะหรือว่าคนที่ติดเหวอยู่นะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นเปิดขาย sell นะครับในอาทิตย์นี้มี2วิธีด้วยกันนะครับก็คือว่า1เลย ยึดเอาด่านราคา 1,990 เหรียญเป็นเกณฑ์นะครับทองคำนะครับ รอมัน rebound ขึ้นไปปุ๊บนะครับถ้ายังไม่ผ่าน 1990 ก็เปิดขาย sell ลงมานะครับเพราะงั้นถ้าเกิดยังไม่ผ่าน 1990 เนี่ยนะครับยังไงเดี๋ยวทองคำก็จะถูกตบกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำผ่าน 1990 ขึ้นไปได้ก็ค่อย stop loss นะครับ อันที่2ครับ ก็เล่นตามน้ำนะครับ ตั้งเปิดขาย sell นะครับ หรือว่าเปิดขาย sell stop รอไว้ครับที่ราคา 1978 หลุดลงไปได้ปิดกำไรที่ 1972 จนถึง 1974 ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1972 ครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ 1963 ถึง 1965 ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งขายที่ 1965 นะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ 1958 จนถึง 1960 ไม้ที่ 4 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 1960 นะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1953 จนถึง 1955 แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 1953 นะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา 1945 จนถึง 1947 นะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้สำหรับ Gold Spot นะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วอาจารย์เติ้งนะครับ ก็ยังขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับ ตามเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำนะครับ ยังยืนเหนือราคา 1,950 เหรียญได้อยู่นะครับโดยส่วนตัวอาจารย์เติ้งมองว่าทองคำนะครับ ยังมีโอกาสที่จะย่อลงเพื่อขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำมันเกิดพลิกเกมนะครับ สามารถหลุดต่ำกว่า 1950 ลงไปได้นะครับ อันนี้ก็คือค่อยยอม stop loss ตัดขาดทุนนะครับ แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell ลงไปแทนนะครับ ก็คงมีแค่นี้สำหรับ Gold Spot นะ ในส่วนของคนที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ ก็สรุปง่ายๆ 4 ข้อดังนี้นะครับ อันที่ 1 เลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ในส่วนของทองคำแท่งนะ ก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ ขาลงเต็มตัวอยู่นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ จะต้อง rebound นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเนี่ยยืนเหนือราคา 33,100 บาทต่อบาททองให้ได้นะครับ ถ้าเกิด ยังยืนเหนือ 33,100 บาทไม่ได้นะครับ แนวโน้มทองคำนะครับ ก็จะมีการปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ เอาแบบต่ำสุดเลยนะครับ ที่คำนวณได้ในอาทิตย์นี้นะ มีโอกาสจะปรับตัวลงได้ถึงประมาณ 32,500 นะครับ นี่คือเป้าต่ำสุดที่ผมคำนวณได้นะ ทีนี้ ถ้าเกิดใครอยากจะ เปิดซื้อ buy นะครับ ก็ให้จับตามองเป้าแรกก่อนนะครับ ก็คือให้จับตามองที่ราคา 33,000ถ้วนนะครับ ถ้าเกิดมันผ่านขึ้นไปได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะครับ สามารถเข้าซื้อได้ เพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสจะไปทำกำไรประมาณสัก 33,100 นะครับ แล้วก็แน่นอนที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดมันผ่าน 33,100 บาทได้ครับ ก็เทรนขาขึ้นระยะกลางจะทำงานนะครับ สามารถเปิดซื้อ buy ตามขึ้นอีกได้อีกไม้หนึ่งเลยนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ประมาณ 33,300 จนถึง 33,400 บาทต่อบาททองนั่นเองนะครับฟลุกจริงๆครับ อาจจะไปแตะประมาณ 33,500 บาทต่อบาททองก็ได้นะครับ สุดท้ายครับ อาทิตย์นี้ครับเล่นง่ายเลยนะครับ ให้ยึดเอาด่าน 33,100 บาทเป็นเกณฑ์นะครับอยู่ต่ำกว่าราคานี้นะครับก็เปิดขาย sell ไปนะครับทะลุขึ้นมาได้ก็ stop loss นะครับทะลุ 33,100 บาทขึ้นไปได้ครับก็เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะครับแค่นั้นเองครับจบง่ายๆสำหรับทองแท่งนะครับอ่ะก็มีแค่นี้นะครับคลิปนี้สรุปแบบสั้นๆเนื้อได้ใจความนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจนะครับในวันพุธนะครับสวัสดีครับ